วันนี้ที่ได้เข้าไปเรียนกับเขาแล้วรู้สึกว่า โอ้โหเขาสอนได้สุดยอดจริงๆค่ะนะคะแต่ขอบอกเลยค่ะ ว่าทุกที่ไม่เหมือนที่นี่นะคะ คอร์สออนไลน์ สามวันร้อยค่ะ ใครจะไปรู้ว่าของถูกและดีมีด้วย ad ที่ถูกต้องวิธีการยิง ad อย่างไร ให้มียอดขายปังๆได้ และสอนให้เราปิดการขายได้ด้วย บอกเลยว่าโค้ชที่สอนสุดยอดจริงๆ
ชื่อปิ่นนะคะ เป็นพนักงานประจำอยู่นะคะ เคยลงเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยราคาเกือบหมื่นเลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้เลย ดังนั้นปิ่นก็เลยได้มีโอกาสเรียนคอร์สออนไลน์ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แถมยังได้เรียน สาม วัน สาม ทักษะอีก ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคามากแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรีนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะคอร์สออนไลน์ที่นี่นะคะเพราะเห็นความสำคัญของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็การลงทุนให้กับตัวเองนะคะ ยุคนี้นะคะ การทำการตลาดออนไลน์เป็นเนี่ยสำคัญมากๆจริงๆนะคะ ประทับใจครูที่สอนค่ะ รู้สึกได้เลยว่าครูเนี่ยมีประสบการณ์จริง มุมมองทางธุรกิจใหม่ๆนะคะ สอนเข้าใจง่ายนั่นเป็นตอนนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่สนใจที่อยากจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะ ลองตัดสินใจเรียนที่นี่ดูนะคะ รับรองเลยค่ะ สิ่งที่คุณได้มากกว่าสิ่งที่คุณจ่ายแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ ประทับใจอะไรในคอร์ส สามวัน หนึ่งร้อย บาทเหรอคะ จะเล่าอย่างนี้ให้ฟังดีกว่า คือวันแรกเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับการปั้นเพจค่ะ แล้วก็การแต่งรูปนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยหยุดนิ้วมาที่เราได้นะคะ เทคนิคเยอะแยะมากมายเลย วันที่สองนะคะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการยิง ad โดยมือถือค่ะ ซึ่งเขาจะใช้เทคนิคจิตวิทยานะคะ ในการทำให้ลูกค้าหยุดมือค่ะ ที่สามจะเกี่ยวกับปิดการขายค่ะ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยโอนเลยรวมแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ
อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ ทำอาชีพค้าขายอาหาร ถามว่าทำไมถึงสนใจคอร์สนี้นะคะ ตอนแรกก็ยังคิดว่าเออร้อยหนึ่งจะได้อะไร แต่ด้วยความที่เราไม่เคยรู้จักออนไลน์เลย ก็เห็นว่าคอร์สนี้ราคาถูกดี ก็ก็ลองรู้จักดูไม่คิดว่าจะได้อะไรมากนัก คุ้มไหมกับคอร์สนี้ โอ้โห มันสุดยอด มันเกินคุ้มมากๆนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยมากมายเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าเรา ได้รู้ไปสู่ธุรกิจนี้ยังไง เราจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ยังไง ทำยังไงคนที่ เอ่อไม่รู้จักนะคะ ถึงจะได้มารู้จักเรา ถึงจะได้มาเป็นลูกค้าของเรา แล้วยิ่งวันที่สามเทคนิคการปิดการขายสุดยอดมากขั้นเทพมากนะคะ เงินร้อยบาทเนี่ยมันมันคุ้มเกินคุ้มจริงๆนะคะ ถ้าได้มาเรียนแล้วจะรู้เลยว่าการสร้างเพจนะคะ แล้วก็ทำยังไงเพจของเราถึงจะเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์ในจำนวนมากๆนะคะ เราก็ต้องยิง ad โฆษณา พอยิง ad โฆษณาไปแล้ว เทคนิคการปิดการขายให้ลูกค้ายอมที่จะตัดสินใจมาซื้อของเราเนี่ยกูรูขั้นเทพเท่านั้นนะสอนเราโดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง คุ้มมากๆค่ะ คอร์สร้อยบาท